หมายเลข3ครับนี่โดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับยังจำกันได้ครับ จากประเด็นในการแข่งขัน อันนี้ครับ
มาแล้วครับภาพช้าครับที่เรารอคอยจังหวะนี้ดูครับ แตะไปแล้วบอลจะออกโอ้โหนี่ จุดโทษยังไงครับเนี่ยแล้วดูไม่ชัดนะครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะอีกจังหวะหนึ่ง นี่ครับคือให้จุดโทษจริงๆแล้วโดนเบียดด้วยซ้ำนะครับผู้เล่นของมาเลเซียนะครับ จังหวะที่เคลียร์สกัดออกมาโอ้โหงงเลยครับ จุดโทษแบบนี้งงครับ โอ้โหเดี๋ยวน่าจะมีการประท้วงแน่นอนเลยครับจังหวะแบบนี้เนี่ย
คือจังหวะเบียดก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้ตัดสินซาโตะเนี่ยยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
อาซามอัสมีเนี่ยน่าจะได้ฟาวล์มากกว่าครับจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ
แต่ทีนี้พอกล้องแพนมาปุ๊บเนี่ยเราไม่เห็นในจังหวะต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้าคุยแบบนี้น่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ
ครับ
ที่เป็นฝ่ายให้สัญญาณไปที่ริวจิซาโตะครับโอ้ แล้วโดนใบแดงด้วยครับ
โอ้โหแล้วเพิ่งลงมาหรือเปล่าครับโอ้โหทางด้านของ ซาฟารีโอ้โหนี่เสียหายหนักเลยนะครับซาฟารี
คือเดี๋ยวต้องดูว่าขึ้นเป็นใครเนี่ยครับเป็นหมายเลข2ครับที่โดนครับอาซามอัสมีครับโดนใบแดง
โอ้โห โชคดีไปครับกองหน้าไม่โดนนะครับ โอ้อาซามอัสมีเล่นอะไรครับแต่ภาพช้าที่เราดูเนี่ยเหมือนเขาพยายามเตะสกัดนะครับ
คือเราไม่เห็นจังหวะต่อเนื่องว่ามันเป็นจังหวะนอกเกมหรือเปล่าครับเพราะว่าคือกล้องกับแพนมาตามลูกฟุตบอลนะครับ
ครับ บอลออกแล้วนะครับ
ทีนี้มันเป็นจังหวะปะทะกันแล้วหลุดออกไปนอกสนามครับทีนี้ถ้าการไปคุยกับผู้ช่วยแบบนี้นี่
อาจจะมีนอกเกมครับแบบนี้
อาจจะมีนอกเกมครับแล้วก็ ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยส่งสัญญาณไปที่ผู้ตัดสินหลักในสนามก็คือริวจิซาโตะนะครับโอ้โหเนี่ยครับ สิ่งที่มาเลเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นครับก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งในเกมครับ
โหแล้วแหมถ้าให้ใบแดงของอาซามอัสมีโดยตรงแบบนี้นี่ต้องฟาวล์รุนแรงแน่นอนนะครับ ต้องมีการเล่นนอกเกมนะครับแต่ว่ายังไงก็ช่างครับตอนนี้เนี่ยลุยจิซาโตะครับ เป่าจุดโทษไปแล้วนะครับพร้อมแจกใบแดงให้มาเลเซียไปด้วยครับ1คน มาดูกันนะครับว่าทางด้านของเกลงอกไฮ จะสามารถผ่านทางด้านซีฮานอัสมีได้หรือเปล่านะครับ จริงๆก็ในจังหวะในเกมเนี่ยอัสมีก็เซฟสวยๆไปหลายครั้งนะครับ
โอ้โหเนี่ยครับจากได้เปรียบตัวผู้เล่นตามประตูเดียวครับมาเลเซียตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดผู้เล่นเท่ากันก่อนนะครับ แต่ทีเนี้ยจะยังตามประตูเดียวหรือไม่ครับอยู่ที่ จังหวะจุดโทษลูกนี้ครับเกรงอกไฮดวลกับสยับ
ถ้าโดนลูกสองเข้าไปนี่งานหนักขึ้นเป็น3เท่าเลยนะครับตัวผู้เล่นกลับมาเท่ากันแล้วด้วย งอกไฮวิ่งมาแปรลูกนี้เรียบร้อยครับง่ายๆเลยครับ2-0ครับ
เอาจนได้ครับทีมชาติเวียดนามครับประตูที่ 6 นะครับในการยิงให้กับทีมชาติเวียดนามจากการลงเล่น 66 นัดครับของเปงอกไห่ครับปราการหลังทีมชาติ เวียดนามนะครับ โอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีประเด็นปัญหาครับโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ แม่แล้วสุดท้ายวันนี้ครับเป็นคนยิงจุดโทษนะครับให้กับเวียดนามหนีห่าง 2-0 และที่สำคัญกว่านั้นครับ ก็คือ จำนวนผู้เล่นด้วยนะครับที่กลับมาเท่ากันที่ 10 คนแล้วด้วยครับ
เป็นเหมือน งูเหลือมแพ้เชือกกล้วยยังไงไม่รู้นะครับมาเลเซียเจอกับเวียดนามทีไรนี่โอ้โหเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับ นี่ก็ยังลบอาถรรพ์เอาชนะเวียดนามไม่ได้นะครับถ้าจบแบบนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้งานยากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยครับของเสือเหลืองมาเลเซียดูจังหวะยิงก็ ไปคนละทางเลยครับ ทางด้านของซยีฮานฮัสมีพุ่งไปทางขวาครับแต่ว่างอกไฮเนี่ย แปมา